สวัสดีครับ Leo Top Gamer ครับ ในขณะนี้นะครับเป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับอ่าก็นะครับหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะครับ หวังว่าก็ยังยังคิดถึงกันอยู่นะครับ เราก็ผมก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ตัวนี้นะครับในเนื่องจากสถานการณ์นะครับ การเรียนนะครับ ตอนนี้ถือว่าหนักพอสมควรเลยครับ นี่ก็คือเหตุผลที่ผมไม่ได้มาทำคลิปนั่นเองครับ แต่ว่าในวันนี้ผมก็กลับมาทำตั้งใจที่ทำคลิปตัวนี้นะครับ ก็ เป็นคลิป ที่ อ่าหลายคนน่าจะ รอคอยนะครับอ่า ผมตั้งใจว่าอยากได้ ตัวนี้มานานแล้วนะครับอ่าตอนนี้ ก็ผมยังไม่รู้นะครับว่ามายังก็ดูก่อนนะครับ โอเคมาเรียบร้อยแล้วนะครับ Evo Farmart นะครับ อะไรนะ Demonic โอ้โหอ่านอ่านไม่ออกไปไม่ได้นะครับตำนาน อสูรคืนแดงเดือดนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง สิบเจ็ด มีนาคมก็ประมาณ ยี่สิบ เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบแปด วันใช่ไหม ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า วันนี่แหละนะครับ แล้วก็มีคอลเลคชันอื่นอีกนะครับอ่า ก็ ตอนนี้นะครับ แคลนของผมนะครับ ก็ยังมีที่ว่างครับสำหรับใครที่อยากเข้าก็ขอเข้ามาได้นะครับ อ่าเดี๋ยวจะเอา ไอ ดี แคลนเปิดขึ้นให้นะครับ อ่า โอ้ ตอนนี้ผมมี เจ็ดร้อยแปดสิบสอง เพชรซึ่งนะครับผมได้ทำการ <laughs> ขายบัตรสร้างห้องจนสามารถเติมแพ็กรายเดือนได้นะครับ นี่คือ ไอ ดี แคนนะครับ ขอเข้ามาได้เลยนะครับนะ สำหรับใครที่อยากเข้านะครับ ตอนนี้มารับได้ยัง ตอนนี้ เจ็ดร้อยแปดสิบสอง เพชรอ่า ซึ่งในตู้นะครับจะต้องใช้ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง เพชรนะครับ ก็คือสำหรับตู้ทั้งหมด ผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าหลายๆช่องนะครับ ตอนนี้น่าจะทำการอัดคลิปนี้อยู่นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าผมไม่ได้ในคลิปนี้นะครับ ก็ผมก็ต้องสะรับเพชรไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ผมก็ต้องได้มันอยู่ดี นะครับอืมเอาตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับอ่า ถ้านะครับอ่าก็หวังว่าเก้าเพชรนะครับจะมีอยู่จริงครับ ตอนนี้ผมมีสิทธิ์สุ่มถึงสองเก้าเก้านะครับ นะครับอ่ะขอเริ่มจากตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ เก้าเพชรนะครับอ่า มาหนึ่งสองสาม โอ้โห อ่า จี เอ็ม ครับ ตอนนี้คือว่าผม ยังอ่ายังไม่ได้ปืนนะครับ อัพไม่ได้นะครับ ต้องได้ปืนก่อนนะครับ ก็คืออ่าสุ่มต่อนะครับ โอ้โห อ่า จี เอ็ม ครับ อันนี้ผมมีแล้วครับ สี่เก้านะครับ โอ้โห อ่า จี เอ็ม ครับ อันนี้ผมไม่มีก็เอามาได้นะครับนะ เหลือหกร้อยเก้าสิบห้าเพชรนะครับ สุ่มแล้วสามหรือว่ามันจะเรียงมาแบบนี้วะ เฮ้ย มันคืออะไรวะ โอ้ จี เอ็ม ตอนนี้ผมเหลือสิทธิ์สุ่มแค่สอง ได้นะครับ ได้แน่ครับ ได้แน่ครับ โอ้โห ทำไมต้องเอาอันนี้มาก่อน เหลืออีกนะครับหวังว่า โอ้โห จี เอ็ม ก็เหลือสามเก้าเก้าและสี่เก้าเก้านะครับก็ ทุกคนครับอยากให้ติดตามอีกนะครับขอให้ผมเก็บเพชรไว้พอก่อน ครับอ่ะผมจะต้องเก็บเพชรนะครับ อ่า ผมต้อง เก็บอีกกี่เพชรนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมต้องเก็บอีกกี่เพชรนะเนี่ยคิดก่อนนะครับสามเก้าเก้าบวกสี่เก้าเก้านะครับเจ็ดแปดเจ็ด ประมาณแปดร้อยเก้าสิบกว่าเพชร นะครับ แปดร้อยเก้าสิบกว่าเพชร อืม แปดตอนนี้ผมรับรับวันละเจ็ดสิบเพชรนะครับอ่า รับวันละเจ็ดสิบเพชรอ่าปัน ก็แปดร้อยเก้าสิบพันเจ็ดสิบนะต้อง โอ้โห มันตกโอ้โห เจ็ด เจ็ดสิบคูณสิบเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยประมาณสิบสิบสามวันนะครับโอ้โหน่าจะอีกนานเลยนั่นแหละนะครับ ก็ผมได้แน่นอนนะครับก็อยากให้ติดตามกันไว้นะครับก็สำหรับการอัพกันแล้วก็ค่อยว่ากันที่หลังตอนนี้อย่างน้อยปืนผมก็ยังไม่ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิป ที่ผมจะสุ่มได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย